พี่ดอชอทิติพงษ์แก้วเขื่อนขันธ์พูดใช่
โอเคโอเค พี่ทิติพงษ์เอง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีครับ พี่กล้วย สวัสดีครับทุกคน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
เอาหายไปไหนแล้ว โอ้ยิงไม่ทันอ่ะ ยิงไม่ทัน เฮ้ยหายไปไหนวะ ใส่หูฟังผิดข้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมได้ยินเสียงปืนแปลก
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
Double kill.
ไม่โผล่โผล่ละ นึกว่าจะไม่โผล่ซะแล้ว สวัสดีครับพี่พานุสวัสดีครับทุกคน
Triple kill.
ไม่แตะ ใครยิงอะไรอ่ะ นึกว่าไม่แตะนะ ของก่อน
Quadra kill.
เฮ้ย
Dominating.
เอ๊ะมันหายไปไหนหมดอ่ะ มันหายไปไหนหมด เดี๋ยวลั่นไวด้วยว่ะ ปินปินปิน ใครยิงอยู่แถวนี้ เอ๊ะ ใครยิงอยู่แถวนี้ ใครยิงกับใคร เฮ้ย วิ่งไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง มีคนยิงอยู่ข้างหน้าอีกสองตัว
Unstoppable.
ไหนวะ ไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง
Rampage.
ตัวหนึ่งไปใช่แล้ว หายไปไหนแล้ว สวัสดีครับพี่น้ำหอม เฮ้ยตัวหนึ่งหายไปไหนทุกคน
Killing spree.
ยิงมันยิงกันอยู่สองคน มีที่ดูคนปะ ซื้อที่ดูคนนะดู
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อ๋อ นี่ไง อยู่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง ไหนวะ ข้างหน้า ตัวแตก มีอีกไหมมีอีกไหม
Killing spree.
มีอีกบอ
ไปที่คลังแสง
สวัสดีครับพี่ภาษาญี่ปุ่น โอ้ยโดนยิงหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออ หัวแตก
Wipeout.
เฮ้ยมีคน หัวแตก แม่นเกิน มีใครวางไอวอลข้างบนหรือเปล่ามันไม่ใช่กล่อง
Killing spree.
มันเป็นกล่อง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มันเป็นกล่องไม่ใช่ไอวอล ร้อนมากเลยนะทุกคนวันนี้ ร้อนมากเลย เจอแล้ว เฮ้ยไม่เข้าหัวเลยอ่ะ ไม่โดนหัวเลย
Killing spree.
เฮ้ยมีคนข้างหน้าด้วย
Wipeout.
อยู่ไหนอีกอ่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่เพียบเลยวิ่งกันพึบพับพึบพับ
Wipeout. Wipeout. Wipeout.
หนีได้ตัวหนึ่ง ตัวนึงหนีไปไหน
Wipeout.
อีกตัวนึงหนีไปไหน หมดยังเนี่ย เมื่อกี้มันมีอีกตัวนึงอ่ะหนีไปไหนแล้วอ่ะ ใครรอใครอ่ะ
ไปที่คลังแสง
มันหนีไปไหนแล้ว เอ๊ะ มันหายไปแล้วนะทุกคน ที่มันวิ่งมาตรงนี้ตัวหนึ่งมา มันหายไปใส่เนาะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
รับภารกิจล่าหัวแล้วโอ้ยวิ่งไปไกลจังอะตรงนู้นแล้ว
ไปตรงนั้น
มันวิ่งไปไกลแจ้ละ ไปทุกคนตามล่ายิงบอทกันเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
กดล็อกคลังแสงแล้ว นี่มีคนเก็บไว้ดอก มีคนเก็บ airdrop ด้วยใครเก็บ airdrop วะ ดูใส่สิ อ้าวไม่มีนี่หว่าเหลือตัวเดียว สวัสดีครับพี่ K18 สวัสดีครับ สวัสดีครับทุก